ไอ้อ้ำไปข้างนอกคนเดียวเหรอนะ
ไม่ ทำงานอยู่ในบ้าน
ไปส่งหน้าปากซอย
สวยสวยสวย เจ้ากรงไกรเซอร์ เจ็บหัวเข่านี่ โชว์ความสวยโชว์ความสวย นี่โชว์ความสวย น้องไก่ราชา โอ้สวยงามสวยงาม สวยงามเจ้าค่ะ สวยงามนี่ใบใหม่ เพิ่งขึ้นมาใหม่เพิ่งบานใหม่ๆเลย สวยงามสวยงาม นี่ใบเก่าจ้า ใบเก่าแล้ว เหลืองแล้วอันนี้ ใบใหม่เลย ชุบชุบ ชุบชุบ ใบใหม่ๆ ชุบชุบใบใหม่ๆใบใหม่ๆ เดี๋ยวจะเอาน้อง เดี๋ยวจะเอาน้อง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  ไก่สุดสงวนมาอีกหนึ่งต้น เดี๋ยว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 เด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่ ไก่สุดสงวนนี่ใบออกใหม่ใบใหม่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ใบเก่าเดี๋ยวฉีดน้ำก่อน ฉีดน้ำจ้าฉีดน้ำ ฉีดน้ำที่ใบด้วย จะได้ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นชุ่มชื่น สวยงามออกใบใหม่ๆมา ฉีดทุกต้นเลย สามใบเถา สามใบเถาสามสาวสวยงาม สวนหย่อมยายจอย จ้าชุบชุบชุบชวับ ชวุบชวับ งามงามงาม นี่ใบใหม่ๆจ้างามงาม งามงามงาม ไก่ราชา ไก่ราชาวดี อันนี้ไก่สุดสงวน ใบใหม่ออกแตกลายมาเลย ออกลายมาเลย อย่างนี้ก็ใบใหม่จ้าเพิ่งขึ้น อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ อ่า ไก่ราชาวดี นี่น้องไก่ราชาวดี นี่น้องไก่สุดสงวน สามนางเอกจ้านางเอกสามนางเอกสามนางเอก สามนางเอกเด้อ งามบองามบอ โชว์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ส่วนไม้ยายจอย งาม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 